จ้า สวัสดีจ้า เฮากลับมาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นเกาหลีนะจ๊ะของวันที่สิบสิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางของหวยหุ้นเกาหลีเนาะจ้ะของวันที่สิบสิงหาเนาะ เราก็มาเบิ่งผลหวยหุ้นเกาหลีวันที่เก้าก่อนเนาะจ้ะว่าจากที่เราให้ไปนี่เข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะที่เราให้ไปนะจ๊ะเราก็ให้ฟันสองเนาะวิ่งรูดก็ให้แปดกับสองจ้ะผลที่ออกมานะจ๊ะเราก็เข้าบนเนาะจ้ะบนก็ออกแปดเก้าเก้าเนาะจ้ะเราเข้าเป็นตัววิ่งเนาะจ้ะเขาวิ่งบนเนาะออกแปดเก้าเก้าจ้ะจ้ะเป็นไดแน่เนาะจ้ะผู้ที่เบิ่งคลิปน้องซอล ชาแนลไปแล้วนะจ๊ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางบ่เนาะจ้ะได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำนะจ๊ะสำหรับหวยหุ้นเกาหลีเนาะจ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้นเกาหลีวันที่สิบเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวใดให้ตัวเลขตัวใดเนาะจ้ะนี่ก็เป็นแนวทางของหวยหุ้นเกาหลีวันที่สิบเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะก็ให้เด่นหกกับเด่นแปดจ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเบิ่งฟันก่อนเนาะเฮาก็ให้ฟันหกจ้ะวิ่งรูดก็ให้แปดกับหกจ้ะไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นเฮาก็ให้หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งจ้ะสำหรับตัวรองนะจ๊ะตัวรองให้แปดหนึ่งแปดสองแปดเก้าแปดศูนย์จ้ะจ้ะสำหรับแนวทางนะจ๊ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะเฮาก็ให้แนวทางเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวนี้เนาะจ้ะจ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เราก็จะเป็นแนวทางของฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ ว่าฟันวิ่งรูดก็จะเข้า ง่ายกว่าเนาะจ้ะจะเล่นได้เข้า เกือบทุกมื้อเนาะจ้ะสำหรับฟันวิ่งรูดเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะเราก็เบิ่งแนวทางนะจ๊ะตัวเด่นตัวเน้นของหวยหุ้นเกาหลีวันที่สิบสิงหาแล้วเนาะจ้ะ มีตัวมักตัวชอบในดวงใจกันบ่เนาะจ้ะถืกอกถืกใจบ่จ้ะจากที่ให้ไปเนาะ เราก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะมักชอบตัวใดเราก็เอาไปเน้นเบิ่งจ้ะจะได้เล่นน้อยเล่นหลายได้เนาะ จ้ะเราก็เบิ่งแล้วก็ท้ายนี้นะจ้ะช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนเด้อจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า